น้องป้า
อันนี้หนังขนมถ้วย ขนมถ้วยนะครับ
เดี๋ยวต้องไปไล่
ถ้วย
ป้าให้แงะกินเลยนะครับ
ไอ้ไอ้ตุไอ้อิงมันก็ไปทำอะไรครูก็ให้ทำมาแต่งตัว
ป้าเท่าไหร่นะครับขนมถ้วยราคาเท่าไหร่นะครับขออีกที
ค่ะหกถ้วยยี่สิบค่ะ
หกถ้วยยี่สิบป้าทำเองไหมครับนี่
ค่ะ
อ๋อ
นู่นไงซึ้งป้าอยู่นู่นน่ะ
นู่นน่ะเต็มเลย
ต้องไป
เตาถ้วยตะลงไป
ปกติไปขายที่ไหนครับป้าหรือว่าขายเฉพาะตรงนี้
ขายตรงนี้ค่ะ
ถ่ายที่นี่แหละ
อ๋อขายตรงนี้อย่างเดียวเหรอครับอืมเสาร์อาทิตย์คนเยอะเหรอครับ
เสาร์อาทิตย์คนจะเยอะหน่อย
อืม
พระที่องค์ใหญ่ที่อยู่ด้านบนสุดนี้ป้าเคยขึ้นไปไหมครับ
ยังไม่เคยขึ้นไปแต่ตอนไม่มี
<laughs>
ก็เป็นรูปพระนั่นแหละขึ้นไปก็ได้
พระก็เดินอยู่
อ๋อ
เหนื่อยละเหนื่อย
เหนื่อยเลยไหมครับ
จะได้บุญมากก็ขึ้นไปก็ได้เหนื่อยมาก
อืม
ไม่มีพระก็ขึ้นอยู่เมื่อก่อนเนี่ย
<laughs> ผมถ่ายมาแล้วครับจากข้างบน
มันอยู่ที่จิตใจเราว่าพระจะอยู่ที่ไหนนะ
อืมใช่ครับ
มันขึ้นไปก็เหนื่อย
อืมแกะมา
มันร้อนก็
อืม
สูงอาจจะขึ้นไปเดิน
โอ้เมื่อก่อนป้าขึ้นหมดแล้วบนนี้วันนี้
ไปมาหมดแล้วเหรอครับ
ขึ้นทะลุปุโป
พระที่เป็นองค์ใหญ่ด้านบนกับ พระที่อยู่ตรงโรงเจนี่อันไหนสร้างมาก่อนนะครับ
อ๋อโรงเจเขาดั้งเดิม
เจ๊ตั้ง
อ๋อโรงเจมาก่อนใช่ไหมครับอ
โรงเจมาก่อนื
ม
โรงเจก็ตั้งหกเจ็ดสิบปีแล้ว
อืม
ตั้งกับป้าอยู่ปสองอะ
<laughs>
ตอนนี้หกสิบกว่าแล้ว
มันอยู่ที่ใจเราครับว่าพระจะอยู่ถึงไหนเนี่ยเราก็
โรงเจ
ถึงเราไม่ไปเนี่ยเราใจเรามั่นสักอย่างเดียว
โรงเจ
ครับผมโอเคใจมั่นแล้ว
ลงทุนสักอย่าง
โรงอ่าโรงเจก็สร้างตั้งยังไม่มีถนนยังไม่มีอ่างเก็บน้ำ
จ้ะ อืม
ตอนนี้ข้ามสะพานข้าม
หกสิบปีแล้วมั้งครับนี่ใช่ไหมครับ
สิบกว่าแล้ว
ข้ามจากหมู่บ้านอย่างนี้
หมู่บ้านหมู่บ้านก็ทำสะพานข้ามมาโรงเจ
อืมเนี่ยฮะ ขนมถ้วยแบบ
อ่าเมื่อก่อนนี้มันเป็นคลองเข้าน้ำเค็มขึ้นมาบนเนี่ย
บ้านๆอร่อยกำลังดีครับไม่ไม่หวานมากครับ
แล้วตอนหลังหลวงมาสร้างอ่างเก็บน้ำ
กำลังโอเค
เออชาวบ้านจะได้ใช้ใช่ไหม
อ่าทีนี้น้ำมันเป็นคลองมันเป็นที่เค็มอยู่แล้วมันก็ไม่จืดสักทีอะไรแบบเนี้ย ที่มันเค็ม
แล้วตอนนี้จืด
มันก็ปล่อยปล่อย
กร่อยไหม แล้วก็ต้องไปบำบัดอีกหรือเปล่า
อ่ามันปล่อยอยู่แล้วก็ใช้อะไรไม่ได้ชาวบ้านก็ปล่อยปลากันมั่งตกปลากินกันมั่งอะไรเขื่อนเขาเลี้ยงปลาได้
อ้าวต่อ แกมา
แล้วถามว่าได้เอามาใช้ไหมอะคะ
กินก่อนนะ
ไม่ได้ใช้เลย
อ๋อไม่ได้ใช้ใช่ไหมคะ
เพราะว่า มันไม่สะอาดเพราะว่าโครงการรอบๆมันเยอะเนี่ยนะ น้ำมันก็ปล่อยลงมันเสีย
อื ม
เราทำไร่ทำนามันก็ไหลลงมาลงเขื่อนหมดนะ
อืมอร่อยดี
ได้แต่อาศัยเลี้ยงปลากันมั่งอะไรมั่ง ในหลวงท่านก็มาสำรวจมาเลี้ยงปลาตายมั่งอะไรมั่ง
อืม
มันเกิดจากน้ำมันปล่อย
มันกร่อยใช่ไหมคะปลามันเลยอยู่ไม่ได้
ปลาอยู่ได้แต่คนมันใช้ไม่ได้
ป้านี่ป้าอยู่ที่นี่นี่เช่าหรือซื้อครับเนี่ย
อ๋อที่หลวงค่ะ
อ๋อ ที่หลวง
โควต้าอีกสองถ้วย นี่เลือกด้วย
ที่หลวงก็คือว่าเรามาอยู่แบบกี่หลายสิบปีก็คือเขาก็ปล่อยเลยใช่ไหมครับป้า
เรามาอยู่ตั้งแต่เขา อยู่ตรงเนี้ยสามสิบกว่าแล้วสามสิบกว่าปีแล้ว
อืม
แต่ก่อนไม่มีบ้านมาปลูกหลังแรกเลยมันเป็นปลูกในคลองเลยนะคะ
อ๋อ ฮะ
ออกเรือกันก็มาปลูกบ้านในคลองเอาเรือขึ้นหลังบ้าน
อ้าวแล้วคนใน บ้านป้ามีกี่คนครับเนี่ย ป้าอยู่คนเดียวเหรอครับ
อยู่กับลุงแล้วก็ลูกอีกสามคน
อ๋อลูกออกทะเลเหรอครับ
ลูกก็ทำงานได้แฟนลูกสาวทั้งนั้นสามคนทำงานที่
ทำงาน
อ๋อ
เทศบาลคนหนึ่งแล้วแฟนเขาก็เป็นวิศวะก่อสร้าง
อ๋อ อยู่ที่นี่แล้วใช่ไหมครับอยู่ใกล้ๆฮะ
อยู่ที่นี่หมด
มีเพื่อนอยู่ด้วยอีกสามตัว
นู่น
นอนกันเอี่ยมหมดแล้วนะ
ไหนตัวไหนนู่นสี่ตัว
โอ้ยมีไอตัวนั้นตีลังกาอยู่นะ
แหม่
แหมนี่ตีลังกาใหญ่เลยครับ
ตัวนี้ก็เคยนอนตีลังกาดีนะ ของลูกสาวคนเล็กเขาก็ไปทำงาน ก็ก็มาฝากไว้เย็นก็มารับ เขาอยู่บนไร่ปลูกบ้าน
อืมเนี่ยครับบรรยากาศ ของชาวบ้านที่นี่นะครับเขาเต่า
เอา โควต้าถ้วยสุดท้ายงาม
อืม
ไปไหนไปไหนไปไหน
ป้าก็จะมีน้ำพริกขายด้วยนะครับเนี่ย
อ่ามีที่ปลากระพง
ป้าป้าชื่ออะไรครับเนี่ย
ป้าวัฒนา
ป้าวัฒนาอือหือชื่อยาวจังป้าชื่อชื่อเล่นไม่มีอ่ะป้า
ชื่อจริงๆก็เรียกป้าแวด
ป้าแวดนะ นี่น้ำพริก
อ่า
น้ำพริกอะไรเนี่ย
น้ำพริกปลาน้ำพริกกุ้งแห้ง
กุ้งแห้งนะครับเอามาตำเหรอครับป้า
ปั่นใช้เครื่องปั่นกุ้งแห้งแล้วก็ผัด
อืม ขอชิมได้ไหมครับป้า
ได้ค่ะเราชิมเลยค่ะอันนู้นเป็นปลากระพง
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวตักใส่มือก่อนครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวมีช้อนมีช้อน
ไม่ต้องช้อนนี้
แล้วนั้นได้เลยช้อนใหม่
อืม
แล้วก็เปลี่ยนใหม่
อืม ตักใส่มือก่อน อืมพริกกุ้งแห้ง อืม กรุบกรุบนิดนิดอืมอร่อยอร่อยอันนี้อะไรครับน้ำพริก
อันนั้นปลากระพงค่ะ
ปลากระพงนะครับผมและนี้น้ำพริกอะไรอ๋อกะปิเฉย
เอากะปิ ปิดฝาให้ป้าเขาด้วย
ๆอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ป้าขายยังไงครับนี่น้ำพริก
สามขีดร้อยค่ะ
โอ้โหผมจะเอาไปทำอะไรเนี่ย
กระปุกเล็กก็ห้าสิบบาทครึ่ง
อ๋อ ไหนขอชิมปลากระพงหน่อย อืม อืม รู้สึกกุ้งจะดูโอเคกว่านะ
อ่ะ
มันจะหนึบหนึบ
อ่าแล้วแต่คนชอบ
อืม ยังถูกใจตัวนี้อยู่เลย อืมกระโดดใหญ่เลยเอ้า
ตรงนู้น
ไหนขอไปดูมันตีลังกาหน่อยสิมีหมาไหมป้าข้างใน ไม่ไม่โหดไม่มีตัวโหดนะ
มีเล็กๆสองตัวหลังบ้านตัวนู้น
ว่าไง กุ๊กกิ๊กกระดิกกุ๊กกุ๊กก๊อกก๊อกกระดิก
เลี้ยงขึ้นมาเกิดเฉย เอาตรงเล็กๆมาเลี้ยงแล้วก็ไม่ได้ อยู่เล่นกับมันมันก็ไม่เชื่อง
อ๋อเหรอฮะมันดุเหรอครับ
มันกัด
มันกัดนิ้วเหรอ
กัดนิ้วเลือดออกแล้วฟันคมด้วย
โอ้ยดูดูมันจ้อง
ให้กินดูก็ให้กินเนี่ยกิน
เอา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  เอา อืม
คนแปลก
นี่ เลงกา
ตาเอง
แหมจำเก่งเนาะ อ่าไอ้นี่ตื่นแล้ว ว่ายังไงปิเก้
ชิคเก้นสวัสดีที่ชิคเก้นสวัสดีนะ
ชิคเก้น
แล้วสวัสดีค่ะลุกขึ้น แล้วลุกขึ้นยืนสวัสดี
โอ้โห
เอาฮือแวะเก้นสวัสดีเลย เดี๋ยว มันโกตักเอาเจ้าของคนเดียวแหละ
ดุเหรอเนี่ย
ดุแดะ
อืม
ดุไปงั้นละแห่ไปหมดแหละเลี้ยงยังแห่เลยเวลาจับมา
<laughs> ทำไมดุจุง
พอเจ้าของมานี่เข้าเคียงเจ้าของไม่ได้เลยนะโอ้โห
เดี๋ยวก็เจอ เดี๋ยวเจอแมวข้างหลังจัดการหรอกนะบอกให้บอกเลยพูดเลย
ไม่กล้าไปยุ่งกับแมวแล้วมันตบเอา
เออ
<laughs> แมวมันตบเอา
เก็บมา
อืมโอเค
มันตอด
อิ่มแล้ว
อืม โอเคแค่นี้ครับ
อ่า